อ๋อไม่เจอฆาตโอ้
ผมปิงมาแต่ไกลเลยอะ
ก็เลยบอกเขาไม่เจอฆาตกรคนแรกยังไม่รู้เลยตัวอะไรวะ
อ้าว
ตัวอะไรวะ passive ที่ทำงานเฉยเดี๋ยวยังไม่เห็นน่ะ ฉันยังไม่เห็นน่ะเอ้าทำไมฉันหายตัวแบบงงๆ ตัวอะไรวะ
แสดงว่ามันไม่อยู่ใกล้
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วกวางกวางกวางพี่กวางพี่กวางโอ้เดี๋ยวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
วาง โอ้ โหแย่แล้ว
ช่วยด้วยกวางมากวางฉันเห็นกวางฉันเห็นกวางช่วยด้วยช่วยด้วยกวาง
เอ้าอยู่ตรงผม
ใครก็ได้วิ่งไปซับ
กวางอย่า โดนเพื่อ
ปิงเกาะขา
โอ้แล้วปิงอีกแล้วอะ
ปิงเกาะขา
อะไรอะคนแรกเลยโดนกวางคนแรก
เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย โอ้ยแต่ปิงเกาะขามากเลยตอนนี้เป็นเดินเป็นไมเคิลแจ็คสันอะ
อยู่ใกล้เอาเลยค่ะ
เจ๊
ต้องขายเป็ดแล้วแหละงานนี้
กี้ กี้
ต้องขายเป็ด
กี้ โอ๊ยกี้อุ้ยอุ้ย
ไอปีกี้ต้องรีบช่วยแล้วเดี๋ยวล้มช่วยเลย
กี้กี้กี้
ไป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 
เอามันจะหัวมันจะฮุกอะมันจะฮุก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 มาช่วยด้วย
หลบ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 
โอ้ยขอโทษนะกี้ขอโทษนะขอโทษนะ
เออ ไม่เป็นไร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 
โอ้ยเฮ้ยหัวใจเต้นนะหัวใจเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปเลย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 
ใจหน่อยเซ็ตใจหน่อยเซ็ตใจหน่อย
ไม่รอดแล้วเว้ย
ไปเลยไปเลยเขาไล่ผมเขาไล่ผมเขาไล่ผม
เย้
อ๋อโอเคโอเคจุดเลยจุดเลยได้ไหมโอเคพี่
แย่แล้ว
เปิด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 
เนี่ย
ไม่นะกี้
เสียสละเพื่อน
ว่าเปิดประตูฝั่งนี้อยู่แล้วฉี่ประตู
ผมจะเป็นผู้เสียสละเอง
อุ้ย โถ่เอ้ยไม่นะกี้